สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ พอได้เห็นภาพโรเมลู ลูกากูย้ายไปร่วมทีมเชลซีแล้วก็ต้องบอกว่าใจหายพอสมควรเหมือนกัน ลูกากูบอกว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ของเขาเปรียบเสมือนกับการได้ย้ายกลับบ้านอีกครั้ง เขาโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ของตัวเองว่ารู้สึกมีความสุขที่ได้ย้ายทีม ซึ่งแฟนบอลที่อังกฤษเนี่ยมีความสุข แต่ว่าแฟนบอลที่อิตาลีนะครับพวกเขากำลังทุกข์ทรมาน แฟนบอลอินเตอร์ต่างตั้งข้อสงสัยว่าซูหนิงกรุ๊ปกำลังทำอะไรกับทีมรักของพวกเขา สิ่งที่ซูหนิงทำอยู่ในตอนนี้แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือการเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องจริงๆ การปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปในช่วงซัมเมอร์ถึง 2 คนมันมากเกินไปหรือไม่ และนักเตะตัวสำคัญคนอื่นๆจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ผมไม่ได้พูดถึงสโมสรแห่งนี้เพียงแค่ทีมเดียว แต่สำหรับผมในช่วงที่ผ่านมาสโมสรแห่งนี้แทบไม่ได้ซื้อนักเตะระดับบิ๊กๆเข้ามาเลย ถ้าไม่นับลูกากู อัชราฟ ฮาคิมี่ นิโคโล บาเรลล่า และมันก็มีนักเตะเพียงแค่ไม่กี่รายที่พวกเขาไม่สามารถรั้งเอาไว้กับทีมได้ แต่มาตอนนี้ทีมนี้ขายทุกคนที่พวกเขาขายได้ เราหวังจริงๆว่าพวกเขาจะออกไปจากทีมในเร็ววันนี้ นี่คือความคิดเห็นจากแฟนบอลรายหนึ่งที่เริ่มทนไม่ไหวแล้วกับการกระทำของซูหนิง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของอินเตอร์เมื่อเปรียบเทียบกับ 2 ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้นะครับ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบรวดเร็วมากๆ กลุ่มซูหนิงกรุ๊ปมีเจตนาเข้ามาในตอนแรกเพราะว่าต้องการพาอินเตอร์กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง พวกเขามีความกระหายมากๆนะครับ แต่ว่าด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มันทำให้แผนการต่างๆ เริ่มต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่ก็มีคนมองว่าถ้าซูหนิงไม่ไหวเนี่ยก็จงปล่อยอินเตอร์ออกไปน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า สตีเว่นจ๋างออกไป คุณมาที่นี่เพื่อสร้างความสุข แต่อย่ามาทำให้คนต้องหัวเราะเยาะเย้ยกันเลย คุณต้องขายทีมออกไปได้แล้ว สตีเว่นจ๋างออกไปกลับประเทศของคุณไปซะเถอะไอ้ตัวตลก กลุ่มซูหนิงยังโดนแฟนบอลอินเตอร์ตราหน้าต่ออีกว่า พวกเขาเนี่ยคือความอัปยศที่สุดเลยครับของประวัติศาสตร์สโมสรอินเตอร์ โดยแฟนบอลรายนี้บอกว่าแฟนบอลอินเตอร์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แม้ว่าฟุตบอลจะเล่นโดยไม่มีคนดู แต่ที่นี่ไม่ใช่ประเทศจีน เราอยู่ในประเทศที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ พวกคุณแม่งเป็นความอัปยศในประวัติศาสตร์ของพวกเราชัดๆเลยว่ะ มีแฟนบอลรายหนึ่งที่บอกว่าสำหรับธุรกิจฟุตบอลก็เปรียบเสมือนกับการออกไปตกปลาตัวเล็กๆ ที่ถึงแม้จะได้เงิน แต่ก็ไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่มากมายอะไรมากครับ ซึ่งถ้าจะทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆก็ยังพอได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คุณจะมาคาดหวังกำไรมหาศาลจากธุรกิจนี้ ยิ่งกับฟุตบอลที่มีประวัติศาสตร์ด้วยแล้ว นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย เวลาผมไปตกปลาผมก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อเหยื่อเพื่อหาปลาตัวเล็กๆสิ่งนี้บางทีมันก็ถูกเรียกว่างานอดิเรกและคุณก็คงทำเงินจากมันได้ไม่เท่าไหร่หรอกฟุตบอลก็เปรียบเสมือนกับของเล่นคนรวยไม่มีใครหรอกที่จะหาเงินได้จากทีมฟุตบอลและขอฝากถึงคนจีนเลยละกันนะถ้าพวกคุณอยากทำธุรกิจก็ขายทีมไปซะเถอะจงอย่ามาล้อเล่นกับประวัติศาสตร์เลยยังมีกระแสที่บอกอีกว่านักเตะที่อินเตอร์ควรจะขายออกไปจริงๆไม่ใช่ลูกากูครับคนที่ควรโดนปล่อยเนี่ยก็คือรัตยาเนียงโกลัน อเล็กซิสซานเชส อาตูโรวีดาว อันเดรปินามอนติ อเล็กซานดราโคลารอฟ และก็มาติอัสเวคิโนแข้งเหล่านี้เนี่ยอินเตอร์ก็มีแผนที่จะไม่เก็บเอาไว้แต่ปัญหาก็คือว่าไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบเป็นจริงเป็นจัง สตีเว่นจ๋างออกไปเขาควรจะขายอเล็กซิส วีดาว โคลารอฟ ปินามอนติ เนียงโกลัน และก็เวคิโนอย่างลูกากูเนี่ยเขาไม่สมควรโดนปล่อยออกไปด้วยซ้ำเขาควรได้อยู่กับทีมต่อไป มันยังไม่มีอะไรแหลกสลายหรอกนะแต่อินเตอร์ที่มีสตีเว่นจ๋างกำลังถูกขวางทาง สตีเว่นจ๋างยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับเอริกโธฮีครับอดีตเจ้าของทีมอินเตอร์คนก่อนหน้านี้โดยพวกเขาบอกว่าสตีเว่นจ๋างเนี่ยก็คือโทฮีภาค 2 และเมื่ออินเตอร์ไม่เหลืออะไรแล้วพวกเขาคงได้เจอกับนักเตะแบบชรับโก้คุสมาโนวิชและก็เอเซเกลเชลอตโตอย่างแน่นอนครับ เมื่อไหร่พวกนักเตะแบบคุสมาโนวิชและก็เชลอตโตจะย้ายเข้ามาอีกล่ะ บางทีคุณอาจจะเจอนักเตะแบบนี้ในตอนที่คุณไม่เหลืออะไรแม้แต่อย่างเดียว สตีเว่นจ๋างออกไปคุณคือโทฮีคนใหม่การปล่อยลูกากูออกไปและตัวแทนของเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเอดินเซโก้ซึ่งการมาของเซโก้ก็มีแฟนบอลตั้งคำถามอีกเหมือนกันเพราะว่าเขาปล่อยทั้งฮาคิมี่กับลูกากูได้เงินมาเกือบ200ล้านยูโรแต่ทีมกลับเลือกลงทุนกับกองหน้าแก่ๆที่อีกไม่นานเนี่ยก็จะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วหากจะมีคนบอกว่าสตีเว่นจ๋างกำลังทำลายทีมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับการขายนักเตะได้เงินรวมกันเกือบ200ล้านยูโรแล้วไปเอาตัวแก่ๆเข้ามานี่มันแปลว่าท่านประธานจ๋างกำลังทำลายทีมชัดๆมันไม่ใช่การสร้างทีมอย่างที่เขาว่าในขณะเดียวกันครับก็ยังมีแฟนบอลอีกหนึ่งคนที่ตั้งคำถามไปถึงผู้บริหารของอินเตอร์ว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่พวกเขาจะไม่เก็บไว้กับทีมและคนคนนั้นเนี่ยใช่เลาตาโร่มาร์ติเนสหรือไม่ลูกากูถูกขายไปแล้วแล้วใครล่ะที่จะเป็นคนต่อไปใช่เลาตาโร่หรือเปล่า จะเป็นเลาตาโร่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาจับตาดูกันต่อไปแต่ว่ากระแสข่าวตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมาแรงเสียเหลือเกินถ้ายังไม่ปิดตลาดซื้อขายนักเตะนะครับนี่คือเรื่องที่เรายังไว้วางใจไม่ได้เริ่มมีความกังวลว่าซิโมเน่อินซากี้อาจจะเจอกับความยากลำบากในการคุมอินเตอร์มากกว่าเดิมโดยมีแฟนบอลรายหนึ่งที่มั่นใจว่าแม้อินเตอร์จะมีโค้ชที่ฝีมือดีมากๆแต่พวกเขาจะไม่มีทางติด4อันดับแรกอย่างแน่นอนหรือถ้าจะเอาอันดับ5นะครับก็คงยากเพราะว่าทั้งนาโปลีกับลาซิโอพวกเขาก็ได้โค้ชฝีมือไม่ธรรมดาเข้ามาคุมทีม แม้อินซากี้จะเป็นโค้ชชั้นนำแต่พวกเขาเสียนักเตะเยอะเกินไปในฤดูกาลนี้ พวกเขาไม่จบ4อันดับแรกแน่ๆ ส่วนตัวผมว่าอันดับ 1-4 จะเป็นที่ของยูเวนตุส เอซีมิลาน อตาลันตา และก็ RS โรม่า คือแค่ติด 5 อันดับแรกมันก็ยากสำหรับอินเตอร์ เพราะว่าทั้งนาโปลีกับลาซิโอนี่ก็คือทีมชั้นดีที่มีกุนซือฝีมือดีมากๆคุมทีมอยู่ เวลาเท่านั้นที่จะสามารถบอกเราได้ว่าอินเตอร์จะขายแกนหลักคนสำคัญออกไปหรือไม่ แต่กระนั้นนะครับก็ยังมีแฟนบอลอินเตอร์ที่เข้าใจและก็มองโลกในแง่ดีว่าท้ายที่สุดแล้วอินเตอร์จะติด4อันดับแรก และไม่มีใครครับที่มีความสุขกับการที่ต้องเห็นทีมตัวเองเนี่ยปล่อยนักเตะที่เก่งที่สุดออกไปจากทีม ผมยังเชื่อมั่นว่าอินเตอร์จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้ ไม่มีใครที่มีความสุขกับการขายนักเตะที่ดีที่สุดออกไปถึง2คนทั้งฮาคิมี่และก็ลูกากู มันเจ็บปวดมากๆเลยนะ แต่รู้ไหมว่านักเตะเนี่ยก็มีย้ายเข้าย้ายออกอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วที่ยังอยู่ก็คือทีม และนี่แหละครับคือกระแสต่างๆ นานานะครับของแฟนบอลอินเตอร์หลังจากที่ทีมเนี่ยปล่อยลูกากูออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนบอลอินเตอร์ทุกท่านเลยครับมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับกลุ่มซูหนิงกรุ๊ปณเวลานี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพื่อใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ